เพชรพารวยสวัสดีครับผม วันนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดที่สำนักสงฆ์ของปู่ธุดงค์เนาะพี่น้องเนาะ ที่มาตามแนวทางของปู่ธุดงค์ งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เนาะพี่น้องเนาะ คืองวดที่แล้วนี่หลุดพี่น้อง งวดที่แล้วหลุด มาเบิ่งหลักฐานของเก่า แต่แอดก็เขียนผิด แอดไปเขียนปู่สำนักสงฆ์ คือเก่าละพี่น้อง อันเดียวคือเก่า ปู่สำนักสงฆ์หรือว่าปู่ธุดงค์ ล่างเด่น 9 เขาที่พี่น้อง เขา 9 เลขออก 90 ปู่จับคู่ให้ 90 ด้วย 91 เม็ดเดียว เลขออก 90 พี่น้อง โอ้ย เป็นตาเสียดาย แต่เลขวิ่งของปู่นั่นเขาอยู่ได้อพี่น้องเด้อ ส่วนบนนั่นบ่เขาได้อพี่น้อง ส่วนบนเลขออก 81 มึงไง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแล่นก็ได้ ปู่ให้ 91 เลขออก 81 ล่างก็ออก 90 ปู่ก็ให้ 91 ออก 90 แต่สายวิ่งสายแล่นก็เข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สายวิ่งสายแล่นก็บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกราบนมัสการปู่นำกันครับผม กราบนมัสการครับผม
เออ
ถ้าผมได้อยู่แต่มันได้เครื่องเดียว
เออ
คันถืก
แม่เมีย
ถืก 10,000 สิก็ได้ 5,000 นั่นบ่ ได้ 5,000 แล้วก็หักค่าซื้อออกไป
ทำบ่ได้
โอ้ย
ซ้ำบ่ได้
ซ้ำบ่ได้ครับ ได้ซ่อมพร้อม บ่หมาน
เลขกันเขา
มันถืกเลขกัน
81 ก็กัน
ครับ แต่ยายยังว่าสิไปซื้ออีก น้ำยายเทียน ว่าสิไปซื้ออีก ว่าเลขกันบ่เอา เลขกัน 90 เลขกัน
ว่านี่เขาสิกันตัวใด
ยังบ่รู้ครับ ยังบ่รู้
คิดว่ามื้อคืน
เขากันมื้อสุดท้าย มื้อสุดท้ายเลขกันค่อยมา
มื้อคืนฝันเห็นผู้ชายสามคนลอยเฮี้ยงกันจังซี่
ผู้ชายสามคน ห้าห้า ห้าหยัง
สิว่า 53 บ่
53 เอาผู้ อันสามมาจากไส ผู้ชายไหม
ใช่
บ่ มันเฮี้ยงกันสาม
ผู้ชายห้าไหม
เฮี้ยงกันนะ จักแล้ว
ผู้ชายห้า
มันหัวเฮี้ยงกันจังซี่แหม ไปจังซี่แหม ใส่ชุดสี
มัก 53 ติ
ว่า
โอ้ย 53 ถ้าเบิ่งรถเลขกันแท้ละ เลข 53 มาทุกอาจารย์ทุกสำนัก
กัน
53
ผู้ชายสามคน
ฮะ
ได้ครับ
อันนี้มัก 56
โอ้ย
อันนี้มันเถอะ
อย่ามามักคือผมเลย บ่ถืกจักเทื่อ
ไอ้มาหาหกกัน
ผมไปจัดไว้จะเลขออกแล้วผล
มาหาหกก็หาเก้าก็
ลอตเตอรี่มาผมก็มีเงิน100ผมก็ไปซื้อ65อยู่นี่ ใบหนึ่งได้เป็นลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่นี่
เออ
65
มาที่ละมันหกหานี่ละ
ไปซื้ออยู่พุ่นไปได้อยู่พุ่นอยู่ซื้ออยู่จิเลิศศิลป์พุ่นนะ
อืม
ใส่ละมา
อันใด อันใด
ไปลอตเตอรี่
โอ้ยอยู่ในถุงนี่แหละ65ใบเดียวบ่มีเงินซื้อ
เอามาใส่เบิ่งดู
เอาเบิ่งอยู่บ่จังว่าซื้อ65นั่นน่ะ65ใบเดียวนั่น
สำรวจเบิ่งให้สุดคือบ่สุดโลด
โอ้ยเอาสู้จังไดมีเงิน100เดียวก็เจ้าสิให้บ่ มีเงิน100เดียวก็เจ้าได้ไปให้
สุดมันเป็นพัน
อันบ่ครับ ขั้น3ใบก็450
อัน
อ๋อ
ร้อย
อันนี้100ใบเดียวน่ะ
เอาสุดเป็นสุดก็จัง120สอง
เป็นสุดก็120แล้วเนาะอันใบเดียวขายใบละ100
ถ้าแม่นถือก็สิถือกลางเลย
โอ้ให้เขาให้ถือได้ไหมเขา
ถือกลาง
ให้ได้เงินใส่กินนั่นปีใหม่น้ำเขาได้ไหมใบ
ฮะ
ถ้าถือก็สิถือ
เงิน
นี่ว่า
กลาง
ใครว่านะฮะ พาฉลองปีใหม่ว่าซั่นเด้อ
แม่นอยู่ครับ
เอาไปเลยว่าซั่นเด้อไอ้ฉลองปีใหม่ว่ายังบ่คืนว่า หา ไอ้598บ่
598บ่ครับ โอ้อันนี้คือฟันเมื่อคืนนี่
อืม นี่ละ
5 9 8โอ้98มันเป็นเลขอีหยัง ก็มาหลายคือกัน ให้ FC
นี่ละฉลองปีใหม่สงกรานต์ว่าซั่น
โอ้ สลองใส่ปีใหม่เอาตัวให้เลขเล่นบ่ครับ บอกตัวเลขครับในความฝันครับ
ฝันว่า เอาไป ลองเบิ่งกันนะว่าอันนี้ซั่นดอก
ครับ
เอาไปเลขมันมีตัวมาคือพอมันมีไอ้ มีเลขกำลังวันมันนี่มันสิมี8เลขมงคลมันสิ7นะก็เลยเอาใส่กันว่าครับ587นำเนี่ย
โอ้ โอ้
จับใส่กัน5นี่คือว่าไอ้ เดือน5 8คืออันออก8ค่ำ
5 587ที่ครับ
587
587ให้ FC มันตัดเอาซ้อยเอา สองคู่สองหางบัดนี้ล่างเด้ครับบัดนี้
ล่าง65
ล่าง
มัก 65
ขอนั่นอีกนะครับหนึ่ง
ฮะ
งวดที่แล้วอัน อาจารย์ให้วิ่งเก้าไหม ให้วิ่งตัวใดครับ6กับ5นี่
วิ่งหาก็ได้
วิ่งหาเนาะครับ ก็ยังแม่นจังเก่งแต่ให้วิ่งเก้าตัวเดียว จับคู่65หรือ56ครับ
เอาจับคู่65เลย
โอ้ยมันตรงเลขผมแต่นอกบาทนี่65เลย
มันสิมี65แล้วก็มี12กับ45ที่มักแค่เดียวล่าง
โอ้มี10
21
12
12ที่บอกอยู่นะ2 2 1
ครับแล้วก็ 45
แล้วก็ 45เท่านี้ล่ะล่าง มาก็มาหั่นน่ะ
เขาก็เขาบ่เขาก็
แต่ว่าบันเขียนเลขมงคลนะพอไอ้เลข 8กับเลข7
เลข
เลขมงคล87เลย8กับ7นะ
เลข
บนกระเด็นหาว่าท่าน
มง
เห็นว่าหามาหา
เล ขมงคล นอหนูบ่ครับ
กรอลิง
หัวล้อลิงเลขมงคล อัน78หรือ87ครับ
7กับ8
7 78 7กับ8อย่าลืม7กับ8คือเลขมงคลเด้อพี่น้องเด้อ เอา 78มันก็ตรงกันกับเลขกันในตัว
หาอยู่ลัก เนี่ย
กับเลขอันอาจารย์587นี่เด้
ค่ะเพราะว่าเลขมันหลักร้อยเด่นปิงไปรถหาว่าสันอยู่หลักหาก็ครับ นั่นไม่ละ
แสดงว่าหานี่มาได้โอ้บนนี่คิดอยู่หลักร้อย
59 5
บนนี่คิดอยู่หลักร้อยเด้ครับ
นั่น
แต่ว่าล่างนี่สิมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะครับเนาะ
มาถึง10มาถึงหน่วย
โอ้ล่าง เน้นนี่ให้เน้น65บ่ครับนี่
6 5กับ12ก็ได้
โอ้65กับ12เลข
4 5นี่ลองไว้ซะ กันเพื่อมันลอยมา
กันไว้ติ
4 5ก็นำตัวเก่าดอกเห็นว่าไอ้เลขทูปที่จุดให้เบิ่งว่ามันมาได้มีได้
ลองไว้ติ ครับ
18
เนาะ
อันนั้น18มันออกไปแล้วมันยัง4
18
5มันได้ออก454นะ บอก
อาจารย์ นี่
มันบอก 4
อาจารย์ไปบินมะม่วงว่า <laughs> ไปบิณฑบาต เบิ่งดูละบักม่วง
ใช้เลขบักม่วงเขาเจ้าเขียนบ่เอ้ามันคือบักม่วงน้อยแท้
อันนั้น บ่ บักม่วงน้อยนั่นล่ะนั่นน่ะ
เอาเขาเจ้าบักม่วงน้อยมาใส่นี่
เขาเจ้าใส่บาตรมา
เอ้าเขาเจ้าใส่บาตรมา
เออเขาเจ้าใส่บาตรมาวันหลายหน่วยอยู่แต่ว่าเห็นเลขหน่วยเดียวก็เลยบ่พากันเฮ็ด
อุ้ย อุ้ยเห็นเลขหน่วยเดียวอุ้ยมาเบิ่งเด้อบาดพี่น้องเอ้ย
เห็นบอกมีหาอยู่เห็นบ่นะ
อุ้ยเลขห้าเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาบาดนี้ เอาอันนี้ อาจารย์ไปบิณฑบาตมา เขาเจ้าใส่บาตรใส่บักม่วงมาบักม่วงน้อยเอาบักม่วงน้อยยามนี่คือสุกเร็วแท้ โอ้ยให้ FC เบิ่งคักกันบาดนี้เพื่อได้โชคได้ลาภ
งามคักอีหลี
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน
สิหาอย่างบน
อ๋อเบิ่งจังหนึ่งคือ5เบิ่งจังหนึ่งคือ8เนาะ โอ้ยพี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ให้ มีเงินนั่น เที่ยวสงกรานต์นะ โอ้เลข5เด้ แม่ขาวเห็นเป็นตัวใดนี่
เห็นเป็นห้านั่นล่ะ
5ตัวเดียวบ่โอ้ยเห็น
ห้า
53ตัวนี้ข้างบนนี่ ข้างบนไล่ๆนี่53เด้อ นี่แม่มาเบิ่งแม่ นี่แม่
ถ่ายไว้แล้ว
ฮะ
ถ่ายไว้แล้ว
ทายไปล่ะโอ้ยนั่งได้ก็บ่กัดปวดขา
นั่งตามสบาย
โอ้ยนี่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  นี่ตัวข้างบนนี่เป็น53นี่ตัวข้างบนนี่เป็น53นี่
ข่อยละว่าสองหา
เอาคือว่า25อันนี้
แต่ข่อยเห็นเป็นจังซั่น
โอ้ยเบิ่งก็คัก
แต่ว่าหานี่สัตว์อีหลีเนาะ แต่ว่าบ่
แต่ว่าตัวแดงๆนี่เด้ตัวแดงๆนี่เป็น5แม่นบ่
ตัวแดงๆเป็นหาเด้
บ่เป็น8แม่นบ่
เบิ่งกลับซ้ายกลับขวาดูจับไปขึ้นเทิงข้าง
จับปีนบ่ โอ้ยมาเบิ่งไล่นี่หังตาหาคักบ่นี่ โอ้ยเบิ่งจังใดก็หา
มันมีหลัก
ปาดเบิ่งจังใดก็หา
หามาหามาแห้ง
โอ้ เอาพี่น้อง
เส้นมากที่เป็นหาสามมากกว่า
อาจารย์เพิ่นบิณฑบาตมาเขาเจ้าใส่บาตรใส่บักม่วงน้อย ถ้าภาษากลางเพิ่นสิฮู้จักบ่บักม่วงน้อยมันคืออะไรสิว่าเด้
ม่วงกะล่อนหน่อย
โอ้ภาษาไทยเอิ้นม่วงกะล่อนบ่ แม่นอยู่บ่
ม่วงกะล่อน
แม่นอยู่บ่คือสัตว์คักแท้โอ้ยเห็นเป็นตัวพี่แล้วเลย พี่แล้วตัวเทิงพี่แล้ว53มันคักนี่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 ตัวนี้53นี่ โอ้ย
จังว่าก็เลยบ่ปากบ่หยัง
โอ้ โอ้ยมาแท้ๆได้
เห็นแล้ว
53เอามาเบิ่งแนวทางของ ปู่เด้อพี่น้องบาดนี้เด้อ
นาแมน598น่ะบอก
598 587
ปกติก็สิว่า6ขนาดว่า6กับ9ก็คือเดี๋ยวแล้วเอาเปลี่ยนกลับเป็นเก้านะ
ครับ แต่ว่าเลขบนนี่ตัดเอาซ้อยเอาเนาะครับเนาะให้ซ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า
5885 5995นี่
หมายความว่า มันเลขฝันว่ามันเลขคำนวณได้5นี่คือว่าไอเดือน5
โอ้ครับ
ปกตินี่8คือว่ามันมาไอมันขึ้น8คำ
ครับ
ไอ6คือว่าเลข16ขนาดว่าตัดเลข1ออกก็เป็นเลข9 ปกติสิว่า
โอ้ โอ้ตัดหนึ่งออก ครับ
แล้วตัด1ออกแล้วเอาเป็น5ปกติว่า5 6 8หันหลักเรียกว่าเป็น
อันนี้เลขมงคลเด้อพี่น้องเด้อ78นี่เลขมงคล
78คือว่ามันจับใส่กันเอาว่าสั่นเอา5 7 8ใส่กันเลยเอาหามาใส่ก็ได้
มันก็ตัวเดียวครับมัน
จับใส่กันนำเลย
โอ้ยมันสามหาคักๆล่ะ
ก็ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันครับ
บ่หลายตัวดอก
ครับบ่หลายซ้ำนี่ ล่างนี่ให้วิ่งหาจับคู่ก็56 65 56กลับตัวน้ำเนาะพี่น้อง แล้วก็12แล้วก็45ปูเน้นให้65ครับ12นะพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนอย่าถิ่มอย่าปาหาเด้อพี่น้องเด้องวดนี้งวดที่แล้วให้วิ่งเก้า เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมันมาแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ให้มีเงินมีทองเที่ยวสงกรานต์กัน ปีใหม่ไทย เอาการนมัสการครับผม
สงกรานต์แล้วเรายังสิพายเป็นที่เที่ยว
อันไหนก็ครับ
มันออก16วันมันได้ได้สงกรานต์
เฮ้ยออกอยู่บ่มาอยู่บ่16
บ่ก็บ่แน่แล้วเพราะมันนี่นะเพราะว่ามัน อาจจะเป็น
แม่นครับ
เพราะว่ามันออกวันที่16มันออกวันพระ วันพระคือมันออกมือ8ค่ำ เดือนหาก็เลยจับใส่กันว่าบ่หา บ่หาแปด อันนี้นั่นเถอะ586บ่589กับ582เนี่ยมันวนอยู่นี่แหละ ตามเป็นในปฏิทินเรานะ
ครับ
มันให้ใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม